มันน่ากัดตรงนี้
อุ้ย
อะไรมันยัง
ขาดไปที่
ฮะ
ไอโดเอาขาดไปแล้วเนี่ย
ตัวยังใหญ่เลยนะ ตัวไม่ใช่เล็กเลยนะ
เรียบร้อยครับ
ฮะ
ขาดไปแล้ว
ปลาอะไร
ไอ้ลูกนี่ก็ เอาไม่ครับ มันเอาไปแดกไปแล้วไอ้โดใหญ่ โอเค เดี๋ยว มัดเหยื่อใหม่ก่อน ดีนี่หว่า ช่อนเหรอวะ โอ้โด โอ้ไฟสวยอยู่ อันนี้ก็ อยู่กันที่เขาแหลมนะ มาหาตีปลาช่อนแต่ยังไม่เจอเลยครับเนี่ยผมอะ ในที่สุดเราก็ตามหากันเจอนะครับปลาช่อนตัวแรก Hunter ZX ครับโอ้โห โอ้โห ใหญ่อยู่นะ ปลาช่อนตอนนี้ตามหายากมากนะครับเพราะว่าน้ำมันยังสูงอยู่ตอนแรกเมื่อกี้มีปลาช่อนตัวเล็กก่อนนะวิ่งมาไล่กัดนี่ไอ้นี่มันมาแย่งซวยไปเลย Hunter ZX ปลาช่อนเขาแหลมใช้งานง่ายมากเราตีไปแล้วเราก็กอกลับตีขึ้นหญ้าลากลงมาปลามันก็อาศัยอยู่ตามแถวนี้แหละครับ Hunter ZX ฝากผลงานไว้ด้วยครับโอเคถ่ายรูปครับ Hunter ZX ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX กับช่อนเขาแหลมนะ โอเคถ่ายรูปครับ ZX โดนจนได้ครับ โดนจนได้ มานี่ ช่อนเหรอวะ
อาจจะเป็นชะโดนะมั้ง
โอ้ยโด
โอ้โห
โอ้ไซส์สวยอยู่
โอ้โห
ทริปนี้นี่ตั้งใจมาตกปลาช่อนนะครับ แต่โดนชะโดรัวๆเลย น้ำมันยังไม่ค่อยลงนะครับที่เขาแหลมผมว่าน่าจะอีกสัก ประมาณเดือนหนึ่ง น่าจะสนุกเลยนะนาเล็กนะ
โอ้โหสนุก สิ้นเดือนไปแล้วอ่ะ
เนี่ยวันนี้ก็ตีก็จะเจอแต่ ไซส์อย่างเงี้ยครับ
แต่ช่วงนี้
ประมาณโลนึงโลกว่าๆ
ก็จะโดย
Hunter ZX วันนี้ก็ อยู่กันที่เขาแหลมนะ มาหาตีปลาช่อนแต่ยังไม่เจอเลยครับเนี่ยผมมีน้องผมเจอไปตัวหนึ่งฝากผลงานด้วยครับ Hunter ZX คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน โคนอสเวท10 20นะครับแล้วก็สาย P2 โคนอสปัทโอเคถ่ายรูปครับ Hunter ZX
ไม่ค่อยได้ออกตกเลย
แล้วในนี้ทีเรือไม่ค่อยวิ่งผ่าน
ไป
ในที่สุดแล้วก็ตามหากันเจอนะครับปลาช่อนตัวแรก เมื่อวานนี้ผมแบบ ไม่ได้หาหมายดีๆนะมาแล้วก็ตีอยู่แค่แถวแถวแพครับเมื่อวานพอดีน้องมันลงเรือด้วยตัวมันใหญ่แล้วเรือมันวิ่งได้ช้านะ นี่วันนี้ผมมาหมายเด็ดของผมเลยหมายปลาช่อน ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรวะ อ่าวช้างนะ ตรงฟากขนุนก็เป็นแก่งปึก โอเคเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX โอเค ถ่ายรูปครับ ช่อนเขาแหลมไปไหนแล้ววะนี่ตัวสัก4 ขีดได้ครับ ไปหาตัวต่อไป ตีมาอย่างนี้ยังกินเลยนะเมื่อก่อน
อืมนี่เลือกเกิดวันนั้น เจอวันที่มันช่วงมันดุ มันไม่สนใจพี่หรอกไม้เมื่อประกัดกระจุยกระจาย เหยื่อพันกันมามันยังกัด ก็ตะวันบอกเฮ้ยไปเรียกปลามันดุอะไรกันขนาดนี้ ในต้นห้วยหน้าดอนนี่ ที่น้องเขาจะสร้างอะไร ชอบพุ่งขึ้นมาปุ๊บ ตามมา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 ตัวใหญ่
อันนี้อันนี้ อันนี้1 โลถ้วน อยู่เฉยอยู่เฉยลอยขึ้นมาตี้มึงเอาตะลิ่งลอยขึ้นมาตี้
ตามมาเนี่ย
<laughs>
ผมบอกเฮ้ยมันตามมาแบบ
ไม่เคยไปช้อนไข่ตามวัดเหรอวะแบงค์
ตามมาลึกที่แรกอะพี่
อุ้ย
โลกว่า
โลกว่า
แล้วพี่มันตามมาลึก
Hunter ZX ครับ
ทำไม ต้องความลึก
โอ้โห โอ้โห จะดิ้นทำไมเนี่ย นี่ ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลย
สักประมาณ
โล
โลหนึ่งโลสองประมาณโล
มาโลสอง
สองประมาณเนี้ยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX
เขาข้ามแต่ใต้
วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาแหลมนะแต่ว่าปลาช่อนตอนนี้ตามหายากมากนะครับเพราะว่าน้ำมันยังสูงอยู่ นี่เราก็ตีกลางวันแสกๆเลยครับ Hunter ZX ฝากผลงานไว้ด้วยครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคนอสนะครับเบ็ด10 20แล้วก็สาย PE 2โคนอสพัดโอเคถ่ายรูปครับ Hunter ZX เมื่อกี้ตรงนี้ก็เหรอ
ช่อนเขาตีใจเย็นๆนะโอ้ได้เยอะตีแบบไม่หนึ่ง
เฮ้
โด
อดแดกดิมึงอ่ะกูด้วย
ช็อก
อดแดกทั้งคู่มึงก็ไม่ได้แดกเหยื่อกูกูก็ไม่ได้แดกมึง เหี้ยกิ่งไม้ โอ้โห มันนี่ วาง Hunter ZX ครับตอนแรกเมื่อกี้มีปลาช่อนตัวเล็กก่อนนะวิ่งมาไล่กัด นี่ไอ้นี่มันมาแย่งซวยไปเลยฝากผลงานด้วยครับ Hunter ZX กับช่อนเขาแหลมนะ โอเคถ่ายรูปครับ ZX
20 โล
มันอยู่ฝูงพอดีเหรอ
โอ้ยมันเป็นฝูงพี่อะไรนะมันคือมันอยู่เป็นฝูงมันจะเข้าฝูงจับฝูงหน้าหนาวพี่ หน้าหนาวจะจัดอะ หมอกขึ้นนะมันจะเข้าจับฝูง ผมไม่รู้ว่ามันเยอะแล้วทีแรกมันช่อน ปกติ
Hunter ZX ช่อนเขาแหลมครับ นี่ ใช้งานง่ายมากเราตีไปแล้วเราก็กอกลับนี่ครับเนี่ยตีขึ้นตีขึ้นหญ้าลากลงมาตีขึ้นหญ้าลากลงมาปลามันก็อาศัยอยู่ตามแถวนี้แหละครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX ถ่ายรูปครับ